สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดการวางแผนลงทุนกันนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ คือ ข้อความที่วางของ Money Atlas
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หัวข้อหลักๆ เลยก็คือเออการเตรียมตัวรับมือกับความผันผวนในตลาด หรือที่เขาใช้คำว่า ถึงจะพลาดก็ต้องไม่เจ็บหนักเกินไป
อืม ใช่ค่ะ เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็คือทำความเข้าใจว่า การลงทุนตามแนวคิดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องทำเงินให้เยอะที่สุดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องรวย
แต่มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพในชีวิตจริง ๆ แล้วเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ จะวางแผนยังไงให้มันแพ้แบบไม่เจ็บตัวได้
ค่ะ รับมือความผิดพลาดโดยไม่เสียหายรุนแรง
เอาละครับ มาเริ่มแกะประเด็นนี้กันดีกว่า แหล่งข้อมูลนี้เปิดมาด้วยมุมมองที่ว่า การลงทุนไม่ใช่แค่เกมตัวเลขนะ แต่เป็นเครื่องมือสร้างอิสรภาพ
อืม
ซึ่งอิสรภาพนี้ก็อาจจะหมายถึงเอ่ออิสระจากความกลัวเรื่องเงิน หรือจากงานที่ไม่ชอบ หรือมีอิสระในการใช้ชีวิตจริง
ใช่ค่ะ และหัวใจสำคัญเลยที่เขาเน้นย้ำคือ เราต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน อันนี้มันควบคุมไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ๆ ครับ พวกตลาดผันผวน เศรษฐกิจโลก หรือความขัดแย้งต่าง
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยภายนอกทั้งนั้นเลย ดังนั้นการยอมรับว่า เออ เส้นทางการลงทุนเนี่ยมันต้องมีช่วงที่แพ้บ้าง หรือผลตอบแทนติดลบเนี่ย อันนี้สำคัญ
ๆ อืม
แต่มันต้องเป็นการแพ้ที่ไม่ทำให้พอร์ตเราเสียหายหนัก แบบว่าจนล้มเลิกกลางคันหรือกลับมาไม่ได้อีกเลยอะค่ะ อันนี้แหละค่ะคือแก่นของแพ้แบบไม่เจ็บตัว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ฟังดูเหมือนเปลี่ยนมุมมองเลย จากเดิมที่พยายามจะชนะตลอดเวลา มาเป็นการอยู่รอดให้ได้ แล้วก็ฟื้นตัวได้เสมอ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วถ้าจะสร้างแผนรับมือความไม่แน่นอนแบบนี้ ต้องเริ่มจากอะไรครับ แหล่งข้อมูลบอกว่าต้องเข้าใจแก่นแท้ของการลงทุนก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แก่นแท้นั่นก็คือการเปลี่ยนเงินที่เราหามาได้ หรือเงินเก็บเนี่ยให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้เรา แบบว่าโดยที่เราไม่ต้องลงแรงทำงานโดยตรง
Asset Based Income ที่เขาพูดถึง
ใช่ค่ะ Asset Based Income มองการลงทุนเป็นการสร้างเครื่องจักรผลิตเงิน ไม่ใช่แค่เก็งกำไรสั้นๆ พอมองแบบนี้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือต้องรู้จักเครื่องมือ
เครื่องมือ
ค่ะ ก็คือสินทรัพย์ประเภทต่างๆ ที่มีคุณสมบัติต่างกันไป อย่างเช่น หุ้นกองทุนร่วม ตราสารหนี้ หรืออาจจะเป็นทองคำอสังหาริมทรัพย์ ในรูปกองรีทอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ต้องเลือกให้เหมาะกับเป้าหมาย ความเสี่ยง ระยะเวลาของเรา
ถูกต้องค่ะ
น่าสนใจครับ พอมีเครื่องมือแล้วก็มาถึงเรื่องจัดพอร์ต หรือการผสมสินทรัพย์ต่างๆ แหล่งข้อมูลนี้ใช้คำว่า ไม่ใช่แค่กระจายความเสี่ยง แต่ต้องกระจายโอกาสด้วย อันนี้มันลึกซึ้งกว่าปกติยังไงครับ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะคะคือ การมองว่าพอร์ตที่ดีเนี่ยไม่ใช่พอร์ตที่ทุกตัวต้องบวกตลอดเวลา
อ๋อ
แต่เป็นพอร์ตที่องค์ประกอบต่างๆ มันไม่ได้เคลื่อนไหวไปทางเดียวกันทั้งหมด หรืออย่างน้อยก็ไม่ควรจะแย่ลงพร้อม ๆ กันหมดในเวลาเดียวกัน
เข้าใจแล้วครับ
การกระจายโอกาสแบบนี้คือทำให้แน่ใจว่าถึงแม้สินทรัพย์บางประเภทจะอยู่ในช่วงขาลง แต่อาจจะมีตัวอื่นที่ยังโตได้ หรืออย่างน้อยก็ทรงตัวช่วยพยุงพอร์ตโดยรวมไว้
เหมือนมีเครื่องยนต์หลายตัว บางตัวพัก บางตัวยังวิ่งได้
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะทำให้เรายังเดินทางไปสู่เป้าหมายได้ การกระจายแบบนี้มันเปิดโอกาสให้พอร์ตโตได้จากหลายทาง ไม่ว่าตลาดจะเป็นแบบไหนนะคะ
ครับผม เหมือนไม่ได้แทงม้าตัวเดียว แต่มีม้าหลายตัวที่วิ่งในสนามต่างกันได้ ทีนี้พอพูดถึงการทำให้พอร์ตไปถึงเป้าหมายเนี่ย แหล่งข้อมูลนี้เน้นเรื่องการวางระบบให้พอร์ตสร้างรายได้ประจำด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่รอให้มูลค่ามันโตอย่างเดียว
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดที่สำคัญมาก ๆ เลย คือเปลี่ยนจากการโฟกัสที่การซื้อซื้อขายขายจับจังหวะตลาดรายวัน ซึ่งมันยากนะแล้วก็เครียดด้วย
จริงครับ
ไปสู่การวางระบบให้พอร์ตสามารถสร้างกระแสเงินสดให้เราได้อย่างสม่ำเสมอ อาจจะมาจากเงินปันผลหุ้น ค่าเช่า หรือแม้แต่การตั้งระบบถอนเงินจากพอร์ตมาใช้อย่างเป็นระบบ
อ๋อ ที่เรียกว่า เอส ดับเบิลยู พี หรือเปล่าครับ Systematic Withdrawal Plan
ใช่เลยค่ะ เหมือนเราตั้งระบบรับเงินเดือนอัตโนมัติจากพอร์ตลงทุนของเราเอง ตามสัดส่วนที่คำนวณไว้แล้ว การมีระบบแบบนี้มันช่วยลดการตัดสินใจด้วยอารมณ์ได้เยอะเลย
ครับทำให้เห็นภาพชัดว่าพอร์ตมันทำงานสร้างรายได้ให้เราจริง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมกลับไปที่เป้าหมายการสร้าง asset based income นั่นเองค่ะ
ๆ สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าการลงทุนที่ดีตามแนวคิดนี้ ไม่ใช่การไล่ล่าผลตอบแทนสูงสุด หรือพยายามเอาชนะตลาดทุกครั้ง
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่คือการมีแผนที่ที่ชัดเจน มีเข็มทิศที่ถูกต้อง เพื่อให้เราเผชิญความไม่แน่นอนได้ แพ้แบบไม่เจ็บตัว แล้วสุดท้ายก็คือชนะได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่อยากให้จำนะคะ คือ หนึ่ง. เข้าใจแก่นแท้ของการลงทุนว่าคือการสร้าง asset based income
ครับ
สอง. รู้จักและเลือกใช้เครื่องมือหรือสินทรัพย์ให้เหมาะสม สาม. กระจายการลงทุนที่ไม่ใช่แค่ลดความเสี่ยง แต่เป็นการกระจายโอกาสให้พอร์ตโตได้หลายทาง
กระจายโอกาส
และ สี่ ซึ่งสำคัญมากคือการวางระบบให้พอร์ต สามารถสร้างรายได้ประจำได้จริง แทนที่จะพึ่งการตัดสินใจซื้อขายรายวันอย่างเดียว
อืม การวางระบบนี่เอง
ค่ะ ถ้าเชื่อมโยงภาพใหญ่เนี่ย การทำตามแนวทางนี้ก็คือการเปลี่ยนสมการชีวิตเลยนะคะ จากเดิมที่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงิน
ครับผม
ไปสู่การให้เงินและสินทรัพย์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยทำงานสร้างอิสรภาพทางการเงินให้เราแทน ซึ่งอันเนี้ยเป็นเส้นทางที่แต่ละคนออกแบบเองได้เลย ให้เหมาะกับเป้าหมายและสถานการณ์ของตัวเอง
เยี่ยมเลยครับ และนี่ก็คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ ถ้าการลงทุนคือการสร้างอิสรภาพอย่างที่แหล่งข้อมูลนี้บอกไว้จริง ๆ อิสรภาพรูปแบบแรกสุดเลย ที่อยากจะสร้างให้มันเกิดขึ้นจริง ผ่านแผนการลงทุนที่กำลังจะวาง หรืออาจจะปรับปรุงเนี่ยมันคืออะไร